ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft ผสมยาแปลงร่างอีกแล้วจ้า ไปดูกันเลยว่าจะปั่นป่วนวุ่นวายขนาดไหน เอาล่ะอย่าคุยกันเสียงดังได้ไหมคุณครูเสียสมาธิหมดนี่กำลังคิดอยู่เลยว่าอยากให้นักเรียนทำอะไรอ๋อคิดออกแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนผสมยาแปลงร่าง เอาละเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ เจ้าซอมบี้ครับผมผมมาตั้งใจให้ทำที่ดีที่สุดแล้วครับ แค่พูดนายก็ไม่มั่นใจแล้วซอมบี้ โอ้โหมีหมูด้วยเหรอเนี่ยโหนายเอาสัตว์มาทรมานหรือเปล่าเนี่ยสามสองหนึ่งมาดูกันว่าฉันจะเป็นตัวอะไรนะ โอ้โห นี่ซอมบี้นายผสมร่างอะไรกับอะไรเนี่ย โอ้โห เหมือน หมูผสมซอมบี้ผสม โอ้ย จะบ้าตายนี่เป็นคิงคองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย คุณครู เอียงวะ คุณครูละปวดหัว เอาละคนถัดไป ก็คือเจ้า creeper ครับผม ผมจะทำให้ดีกว่าซอมบี้แน่นอนครับ เออ เอาหนาไม่ต้องมาโม้เลย จะรอดูแล้วกันเจ้า creeper ฉันเห็นว่านายใส่อะไรเนี่ย สีเขียวๆเล็กๆ มันเป็นความลับของฉันนะฉันบอกไม่ได้หรอกนะ ฉันขอดื่มมันเข้าไปก่อน <gasps> โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอเจ้า creeper มันต้องจุ่มลงไปทั้งหัวเลยเหรอเนี่ยครับคุณครูโอ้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 ยผมแปลงร่างแล้วครับ โอ้โถเอ้ย ก็คือเป็นเจ้าซอมบี้แล้วไม่มีแขนแค่นั้นแหละทุกคน คุณครูถึงกับอึ้งเลยเหรอครับ คิดว่าผมทำได้ไงใช่ไหมครับ เอิมเออเออเออก็ได้คุณครูอึ้งประมาณนั้นแหละ แต่ก็ยกโป้งให้แล้วกันถือว่าทำดีเนาะอ้าวแล้วจะไปไหนอะนะผมอยากกลับบ้านครับโอ้โถ เจ้า creeper เอ้ย เอาละอย่ามัวเสียเวลาเลย เอาคนต่อไปเลยดีกว่า ครับผม ฉันคิดไม่ออกเลยว่าวันนี้จะผสมอะไรดีนะ อืม ขอคิดสักครู่นะคะคุณครูครับ อืม อ๋อ ผมคิดออกแล้วครับ ก็คือประจำตัวเลยครับ เป็นอาวุธประจำตัวผมนั่นก็คือนี่เลยครับ มันคืออาวุธของผม แล้วก็ใส่หมวกลงไปด้วย ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะเห็น โอ้ my god คือ <laughs> skeleton เหมือนนายเป็น เขาเรียกอะไรอะสาหร่ายเหรอ <laughs> สาหร่ายเกาะอยู่บนตัวเจ้า skeleton โอ้ย อาร์ ไอ พี skeleton อืม อาร์ ไอ พี เจ้า skeleton ไม่น่ารีบด่วนจากเพื่อนๆและคุณครูไปเลย เอาละคนสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ spider หวังว่าเธอจะทำออกมาได้ดีนะ ครับผม โอ้ เจ้าสไปเดอร์ เกิดอะไรขึ้นกับสไปเดอร์หรอครับ หันไปดูสไปเดอร์สิ โอ้ เป็นสีเขียว แล้วเขาจะมีไฟแดงๆออกมาที่ตาด้วยครับคุณครู โอ้ย
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ตอนนี้ก็จบลงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามีตอนถัดไปนะ ก็คือเดี๋ยวเอาคลิปเก่าเนาะมาต่อกับตอนนี้ละกันเผื่อทุกคนจะได้ดูยาวๆ ไว้ไปดูคลิปต่อไปเลยนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไหมครับผสมยาแปลงร่างเป็นแก๊งอเวนเจอร์ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เอ๊ะวันนี้ทำอะไรกันดีนะนักเรียน เอ๊ะ นั่นทำอะไรอะวิเทอร์
ผมหิวอะครับ ผมก็เลยจะเผาไก่กินในห้องครับ
นี่นายจะบ้าหรือไง เดี๋ยวไฟก็ไหม้ห้องหรอก
ไม่นะ ฉันไม่ได้บ้ารอดูแล้วกัน
โอ้โหในวิเทอร์ ว้าว โคตรน่ากินอะ วิเทอร์ คุณครูขอกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับคุณครู
อ้าว คุณครูครับจะมาแย่งผมได้ยังไงเนี่ย ครูขอกินเถอะนะ ครูหิวมากเลย อืม ผมยังไม่ได้อนุญาตเลยนะ หมดแล้ว โอ้ย คุณครูนี่ อืม เอาล่ะคุณครูคิดออกแล้วว่าจะทำอะไร วันนี้พวกเรามา crafting แก๊งอเวนเจอร์กันเลยดีกว่า คุณครูขอเป็นธานอสแล้วกันนี่ อย่าให้คุณครูดีดนิ้วนะ ทุกคนจะหายไป โอ้โห
คุณครูโคตรขี้โม้เลยอะ เอาล่ะผมขอเริ่มเป็นคนแรกแล้วกัน
ทุกคนมาคอมเมนต์กันเลยดีกว่าว่าเจ้าวิเทอร์จะเป็นตัวอะไรในแก๊งอเวนเจอร์ เอาล่ะ
ฉันดื่มไปแล้ว
โอ้
ฉันเป็นด็อกเตอร์สแตง
สุดยอดไปเลยอะวิเทอร์ โอ้โห มีโชว์ มีโชว์ด้วย โอ้
ผมมานี่ละครับคุณครู สู้กับผมหน่อยไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขอใช้เวทมนต์หน่อยแล้วกัน
เธอก็ช่างกล้าเนาะ มาต่อรองกับคุณครูนี่คะ ไม่รู้ซะแล้วคุณครูคือใคร
รู้สิครับคุณครูคือธานอส
อยากให้ครูดีดนิ้วนะ โอ้โห ครูนี่ขู่อีกแล้วอ่ะ ไปสลาม ครับผม ผมขอใช้มีดาบเหมือนกัน แล้วก็ อืม ใช้อันนี้แล้วกัน ขอดื่มเลยนะครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าสลามจะเป็นใคร โอ้โห สลามคือไอออนแมน ทุกคนดูสิ สลามบินใหญ่เลย มีโชว์ มีโชว์ <laughs> สงสัยทานหมด <laughs> สมน้ำหน้า ถัดไปซอมบี้แล้วกัน ครับผม
ถึงตาผมแล้วเหรอ
ฮะขอดูแล้วกันนะเพื่อนๆ น้อนๆทั้งหลาย โห นายใช้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิซอมบี้ นายใช้สัตว์เปลืองมากเลยนะ ฮะ คุณครูเป็นลมแป๊บ โอ้ นายต้องตัวใหญ่มากแน่ๆอะ ทุกคนเตรียมตัวอ๋อโถเอ๋ย เป็นเจ้ายักษ์เขียวนี่เอง โอ้ ช่างบ้าพลังเหลือเกินนะ เจ้าซอมบี้ มันจะเกินไปแล้วนะ คุณครูว่าอย่างนี้ต้องจัดการดีดนิ้วเลยดีไหม ฉันไม่ใช่ซอมบี้นะฉันคือยักษ์เขียว โอ้ตายแน่นายไอรอนแมนฮ่าฉันบ้าพลังขึ้นมาแล้วใครก็ฉุดฉันไม่อยู่ไอรอนแมนไอรอนแมนตื่นไปนั่งที่ก่อนไอรอนแมน
ครับผมผมหมดแรงเลยครับ
เอาล่ะเจ้า skeleton ช่วยเพื่อนๆหน่อยสิเร็วๆเลย
ครับผม ผมคือสไปเดอร์แมน ผมจะจัดการมันเองครับ
นี่ไงครับปล่อยใยไปเลย
มัดตัวไว้เลย ไม่มีทางจะสู้ได้แน่นอน
โอ้สุดยอดมากเลย skeleton อ๋อคนต่อไปเจ้าหมูอูดว้าวเจ้าหมูอูดเป็นกัปตันอเมริกาไปเลยเพื่อนๆโห
ทำไมนายเล่นโล่
แบบ <laughs> มั่วซั่วขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่นะคุณครูหลบแทบไม่ทันอะผมขอโทษครับนั่นมันคือวิญญาณของคุณครูเหรอครับไม่ไม่นะทำไมได้ทำกับฉันแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยคุณครูครับ
ผมเสียใจครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจอะนายต้องเป็นวิญญาณแบบฉันเอาละเจ้าแก๊สผมคือ
แอนแมนครับ ผมสามารถที่จะกลายร่างเป็นตัวเล็กๆได้ครับ เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับ ผมจะไปจัดการเจ้ายักษ์เขียวเองครับคุณครู โอ้โห สุดยอดไปเลย
เออฉันคิดว่านายควรจะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้แล้วนะเอาละคนต่อไปคีปเปอร์โอ้นายมาใช้ ที เอ็น ที แบบนี้มันได้เรื่องที่ไหนเล่าอ้าวคนต่อไป Enderman
เฮ้อ Enderman จะเป็นตัวอะไรนะมาลุ้นกัน
ว้าวอ้าวนายมา cover คุณครูแบบนี้เลยเหรอแล้วก็ดีดนิ้วด้วยทุกคนหายไปแล้วทุกคนบนโลกใบนี้หายไปเลยเอาล่ะเพื่อนๆทุกคนสนุกกันไหมวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย